ทำไมเขาไม่รับเราไปด้วยคะ หนาวเชียวมากค่ะ อุ้ยเตย
What do you think if we walk this way today and then tomorrow we walk this way then?
Oh, actually, because it's closed for today.
สวัสดีค่ะ Saiyai Channel is back นะคะ วันนี้ค่ะอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ เราจะไปกันที่คามิคุจิค่ะ เป็นครั้งแรกเลยที่จะไปเหมือนเดินป่าละกัน <laughs> ต้องเรียกอย่างนั้นนอกประเทศไทยนะคะ ได้ข่าวมาว่าหลังจากถามคนมาเยอะมากก็คือสวยมาก เขาเรียกว่าเป็น Japan Alps หรือว่าเป็นเทือกเขาแอลป์ของประเทศญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ ไปกันเองนะคะ ก็เลยใช้วิธีเช่ารถไปค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะขับรถไปที่ในตรงจุดจอดรถของคามิโคจิค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปกันนะคะ อันนี้นะคะก็คือเส้นทางไปจากมัตสึโมโตะไปคามิโคจิเนี่ยขับรถประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าวันนี้อาจจะใช้เวลานานหน่อยเพราะว่าฝนตกค่ะ นี่นะคะก็คือจากมัตสึโมโตะนะคะ อย่างที่บอกเราขับรถมานะคะ แล้วเราก็มาจอดที่ลานจอดรถสวานโดค่ะ แล้วก็พอถึงสวานโด parking นะคะ มันก็เป็น bus stop ด้วยนั่นแหละ เราก็ซื้อตั๋วนะคะ อันนี้เราซื้อ round trip ค่ะ 2,400 เยนนะคะนั่งรถ shuttle bus นะคะ จากลานจอดรถเข้ามาที่คามิคุจิค่ะ เราไม่สามารถขับรถเข้ามาที่คามิคุจิที่เป็น National Park ได้นะคะ เพราะว่าเขาลดปริมาณของรถยนต์ที่จะเข้ามาในนี้ค่ะ หรือว่าถ้าไม่ได้ขับรถมาไม่ได้เอารถยนต์ส่วนตัวมานะคะ ก็สามารถนั่งรถบัสค่ะ มาจากเมืองใหญ่ ๆ อย่างเช่นโตเกียวหรือว่าตัวมัตสึโมโตะได้ค่ะ ก็จะมีรถบัสนะคะ Highland Shuttle โดยเฉพาะค่ะ นั่งมาลงที่คามิโคจิได้เลยค่ะ ตอนนี้ติดฝนค่ะไปไหนไม่ได้ เพราะว่าเพิ่งมี warning มาว่ามีพายุเข้านะคะ ก็หวังว่าวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้trek เนาะ <laughs> เราก็อาจจะ relax อาจจะชิลๆหน่อยเข้าออนเซ็นแล้วก็พรุ่งนี้อาจจะได้trek กันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่อนข้างหนาวค่ะ เพราะว่าความเป็นมาจากไทยค่ะ เราไม่ได้เตรียมตัว <laughs> เสื้อกันฝนเรามีตัวเดียว อาจจะต้องประคองตัวเองนิดนึง เดี๋ยวรอดูกันค่ะ
อันนี้เป็นการเดินทางไปยังโรงแรมนะคะ อันนี้นะคะ คือโรงแรมที่เราจะไปนะคะ อันที่3ค่ะ ทำไมเขาไม่รับเราไปด้วยคะ Kamikochi National Park เนี่ยนะคะ ก็คือจริงๆมีโรงแรมให้เลือกเยอะมากแล้วแต่จริตแต่ละคนแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ จริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องนอนโรงแรมก็ได้ เพราะว่าเขามีกางเต็นท์ด้วยแต่ว่าเราดีใจมากที่เราเลือกนอนโรงแรมค่ะคามิโคจิเนี่ยจะ เปิดเฉพาะช่วงหน้าร้อนนะคะ เพราะว่ามันน่าจะหนาวแล้วก็ ให้เช็ควันเวลาดีๆ บนเว็บไซต์ว่าเออเปิดหรือยัง เราลงบัสที่ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้มานอนค้างส่วนใหญ่จะลงบัสที่ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็น Kamikochi Bus Terminal นะคะ เราก็ trek ได้เลย นี่ก็จะเป็นจุดลง อันนี้อะไรนะ สะพานกัปปะชื่อดัง มันก็จะเดินมาจาก bus terminal ได้นะคะ อันนี้เป็นจุด camping จริงๆถ้าเป็นแบบ one day trip ก็ได้ก็คือมาลงแต่เช้า แล้วก็เดินรอบๆบริเวณนั้นนะคะ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ 9 กิโล เรามาลงตรงนี้ลง shuttle ตรงนี้ แล้วเราก็ เดินอยู่ค่ะ เดินตืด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 แล้วเราก็อยู่ตรงนี้แล้ว แล้วเราก็ยังต้องเดินต่อไปครึ่งทางเพื่อนี่ไปโรงแรมนี้ค่ะ นี่คือโรงแรมที่เราจะไปวันนี้ค่ะ หนาวเชียวมากค่ะ อุ้ยเตย อันนั้นอันใดอันหนึ่งต้องเป็นโรงแรมเราแน่นอน เราแค่ยังไม่มั่นใจว่าคืออันไหน
So what do you think if we walk this way today and then tomorrow we walk this way then?
Oh, actually, because it is closed for today.
Yeah, this is closed today, right?
From our hotel to the Myojin point, it takes around.
Okay, so come back beach and then come back for onsen.
<laughs> Sure. If you like to just go for a longer walk, you go to there.
Okay. Yeah, but tomorrow we can just do this, right? And then come back.
Yeah.
Yeah, so it's like not same. Okay.
โรงแรมนะคะ นี่คือล็อบบี้ โรงแรมมีออนเซ็นให้ในตัวนะคะ แล้วก็มี mini lounge แต่ว่าสิ่งที่เจ๋งก็คือ อ่ะ มา ก็มีรองเท้าบูท ให้ยืมค่ะ แล้วก็Crocs ให้ยืมด้วยเสื้อกันฝนที่ให้ยืมนะคะ เป็นยี่ห้อมอนเบลค่ะ มองเบล ยี่ห้อแบบเดินป่าของดังๆของญี่ปุ่นอยู่แล้ว ถ้าใครนะคะ มาโดยที่ ไม่มีชุดพร้อม โรงแรมเขามี อันนี้ก็คือถนนที่เราจะเดิน trek ไปนะคะ ก็มันไม่ใช่ trek หรอกมันคือเดินเนี่ย เดินดูวิวไป เราวันนี้เราคงไปไหนได้ไม่ไกล เราเลยจะเดินไปถึงแค่กัปปะบาชิ Bridge นะคะ ก็คือไปกับประมาณนี้ น่าจะประมาณ 3 กิโลป่ะ
อันนี้คือสะพานที่เราตั้งใจเดินมา เดี๋ยวเรามาที่สะพานนี้แล้วก็แวะทานข้าวแป๊บหนึ่งแล้วก็เดินกลับโรงแรมค่ะ
ซึ่งสะพานเนี้ยน่าจะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเยอะที่สุดแล้ว เพราะว่าจุดจอดรถบัสอยู่ตรงข้ามสะพานเลย อันนี้คือสะพานนะคะ มาถึงแล้ว แล้วก็วิวข้างหลังอ่ะไอ้ที่เป็นภูเขายังมีหิมะอยู่เลย แล้วก็ไอ้วิวน้ำตรงนี้เนี้ย panoramic เนี้ยก็คือถ้า Google Kamikochi เนี่ยก็จะเห็นสิ่งนี้เนี่ยแหละ เป็นรูปอยู่ใน Google เลยคือ trademark ของที่นี่ค่ะ location นี้
มื้อเย็นที่นี่เป็นฝรั่งเศสนะคะ cool สุดคือข้างหลังค่ะ เป็น chef pairing นะคะแอลกอฮอล์ อันนี้คือซุปเขา ซึ่งคนไม่มีความรู้ทางอาหารอย่างเราก็คือ มันเหมือน onion soup ที่มันไม่ได้มีแบบ onion ชีสอยู่ข้างบน แต่ว่ามันแบบมันสดชื่น เขาบอกว่ามัน beef soup อร่อยมาก ก่อนที่จะเริ่มคอร์สปลาเขาจะเล่าให้ฟังว่าโรงแรมนี้เนี่ย เขาดังในเรื่องอาหารฝรั่งเศสนะคะ ที่เรามาทานกันอยู่นี้ คือค่าโรงแรมเนี่ยที่คามิโคจิเนี่ยปกติมันก็จะรวมเขาเรียก half board ซึ่งมันก็จะรวมอาหารดินเนอร์แล้วก็ breakfast ไว้ใช่ไหมคะ เพราะว่าการจะออกไปหาทานอาหารเนี่ยมันก็ลำบากนิดนึงเพราะมันต้องเดินออกไป โรงแรมนี้เนี่ยก็คือแทนที่จะเป็นอาหารญี่ปุ่นโรงแรมอื่นๆเนี่ยมันก็จะเป็นเนี่ยค่ะอาหารฝรั่งเศสเป็นคอร์สนะคะ แล้วก็ breakfast เป็นปกตินะคะก็แต่ว่าอาหารฝรั่งเศสที่เนี่ยคือเขาขึ้นชื่อดังว่าอร่อย ก็จะมีคน local คนญี่ปุ่นเยอะมากอย่างวันนี้ร้านเต็มด้วยคนญี่ปุ่นนะมาทานอาหารฝรั่งเศสกัน ก็ chef pairing แบบ 2,000 เยน ซึ่งถือว่าโอเคมากค่ะ คือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไร รู้แต่ว่ามันอร่อย <laughs> มันเป็น roast beef ที่อร่อยมาก แล้วมันก็แบบคลุกมาพอดีไม่เหนียวเลยแบบ อันนี้หลังจากทานดินเนอร์เสร็จนะคะ ที่นอนพร้อมแล้วหวังว่าพรุ่งนี้ฝนจะเลิกตกค่ะ ค่ะตอนนี้เรามาถึงเกียวโตแล้วค่ะ ก็จริงๆ แค่อยากบอกว่าคามิโคจิเนี่ยสวยมากคุ้มค่าที่จะไปนะคะ แล้วมันก็ไม่ใช่การ trek แบบที่ยากขนาดนั้น มันเป็นแบบจริงๆ เดินชิลสวยๆ สบายๆ ได้เลย แล้วก็มันคุ้มที่จะไปเห็นแบบเทือกเขา Japan Alps วิวต่างๆนะคะ ความ grand ที่แบบมันต้องมาเห็นด้วยตาจริงๆ เพราะว่า รูปถ่ายวิดีโอยังไงมันเหมือนเวลาเราไปแกรนด์แคนยอนหรือไปสถานที่ที่มันยิ่งใหญ่อลังการอ่ะมันต้องได้มาเห็นนะคะ ถ้ามีโอกาสแล้วก็จริงๆ เท่าที่คำนวณเนี่ยจริงๆค่าใช้จ่ายมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นมันมีรถบัสรถ shuttle ที่เข้าไปมาถึงด้วยเนาะแต่ว่าอยากแนะนำให้ลองขับรถ road trip ในญี่ปุ่นดูค่ะ เพราะอย่างเราเนี่ยออกจากคามิโคจิเราก็ไปทาคายาม่าแล้วก็มาจบที่เกียวโตเนี่ยจริงๆ มันขับรถสวยมากวิวดีมากนะคะ แล้วก็สนุกคือ scenery ของแบบการขับรถมันสวยจริงๆค่ะ อยากให้ลองแล้วก็ คลิปนี้วันนี้ก็แค่นี้ก่อนค่ะ ยังไงฝากติดตามคลิปถัดไปของ Saiyai Channel ด้วยนะคะ ว่าจะไปทุลักทุเรที่ไหนไปเที่ยวไหนต่อยังไงนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ